โอเคสวัสดีครับสุดหล่อกินข้าวยัง โอ้น้ำตาลนะยังกับจะพ่อมาเฟีย <laughs> อ้าวแล้วครับผมมาขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผมฮีโร่เพชรวันนี้มาดูกันว่าอัปเดตใหม่มีอะไรดีนะทุกคนจัดไปวันนี้มา นี่ดูชุดผมซะก่อนเท่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวพาไปดูคอลเลกชันชุดผมนะ เออ ก็ก็ชุดใหม่ก็เหมามาหมดเลยอ่ะเออให้ดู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  นี่ดูชุดใหม่เหมามาหมดเลยแต่เป็นวันนะ <laughs> นี่เล็กเหมาเหรอวะ นั่นแหละผมได้มาเจ็ดวันนะทุกคนฉลามด้วยเป็นไง นี่ยังรอครับผมชุดใหม่ เห็นว่ามีพวกไอ้นี่ด้วยเห็นปะเอาใส่ไม่ได้ถอดเซ็ตก่อน เซ็ตเซ็ตนี่ดูดูดู ชุดเหมือนชุดว่ายน้ำมันดูดิอันเนี้ยมีกล้ามด้วย ไอ้ยะ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวใส่ชุดนี้ไปแล้วกันนะใส่แว่นใส่ผ้าคลุมสักหน่อยนี่ เพื่อความขึงขัง กระมังตุ๊ดซัง <laughs> มาวันนี้เห็นมีบทบาทใหม่เข้ามานะพัศดีเดี๋ยวเราไปเล่นกันแต่ก่อนที่จะไปเล่น เดี๋ยวผมให้โค้ดก่อน นี่โค้ดนี้เลยใส่ตามผมได้เลย ใส่ถูกวะลองก๊อปปี้ใหม่ก่อน ก็โค้ดนี้ไปใส่นะจะได้ของไม่เยอะหรอก โค้ดนี้ได้มาจากเพจ Super Sus Thailand นะใครที่อยากได้โค้ดเร็วๆก็ไปกดถูกใจเพจนี้ไว้ได้นะ เยี่ยมเลย โอเค ไปวันนี้ไปเล่น บทบาทพัศดีกันบทใหม่ ผมมีบัตรอยู่ประมาณสองสามใบ สองใบนั่นแหละถ้าจำไม่ผิดโอเคไปเล่นกันข้างล่างก็เปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะ เปลี่ยนชื่อว่าอะไรดีวะ หอยเชลเหมือนเดิมไหมหอยเชล เหมือนที่ไปเล่นเซิร์ฟ beta ก็ชื่อว่าหอยเชลนี่ก็ชื่อหอยเชลอีก <laughs> จัดไป โอเคนี่ชื่อหอยเชลขึ้นเลยแต่บางตามันเป็นชื่อเป็นสีก็มีนะแต่ผมว่าเปลี่ยนชื่อไปก็เท่านั้นแหละคนเขาก็รู้อยู่ดีเพราะมันกดดูข้างบนได้ไง จัดไปน้องหอยเชลจะไปพาทัวร์แล้ว <laughs> ได้เป็นหน่อย เออ พัศดีมาแล้ว นั่นแหละโอเค พัศดีมาแล้วจ้า หมอช่วงนี้ขึ้นบ่อยมากเลยผมไม่รู้ว่าเกมนี้ปรับให้ผมได้หมอบ่อยเปล่าหรือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มามีนักล่าด้วยว่ะฮ่าอันตรายนะจ๊ะ ตั้งแต่อัปเดตใหม่อะผมไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งนะคือแบบไอ้ตรงดูไอ้เนี่ยแผนที่อะ มันดูยากขึ้นครับผมน้ำเงินคนดี มันดูยากขึ้นไงภารกิจเราอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่เกะกะดีถ้ามันย้ายอยู่ข้างบนอะ ก็นั่นแหละก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะ เรียบร้อยครับสีขาวไปแล้วจ้า เอาเรื่องอะ
เดินอยู่ที่ห้องคลังครับผม แล้วผมก็รู้ด้วยว่าใครปาด อืมแดงนักล่าค่าหัว มันวิ่งขึ้นมาจากห้องคลังครับ อืมอืมผมเป็นโจ๊กอ่ะ
ใช่เปล่างุนงิด ไม่ผิดตัวใช่ไหมงุนงิด เราเชื่อนายได้ใช่ไหมงุนงิด <laughs>
ไอ้
เอฟ ซี ครับเลยวะ เดี๋ยวไปเอาม่วงไหมน่าคุยกับม่วงวะ มันด่าใครก็ไม่รู้
นี่มันตี้เจ้าอารมณ์นี่หว่า เดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวอารมณ์ขันใส่มึง
<laughs>
เอาแดงออกเลยกูทำนาย กูเป็นทำนาย
เอาแดงออกไปเลย
เอาแดงไป
ถ้างั้นก็เอาแดงไปเลยเอาแดงไปเลย
ไอ้ชั่วร้ายอ่ะไปเนี่ย
เฮ้ยหลายอารมณ์จัด <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองไปแล้วไอ้สีน้ำเงินมาตอนแรกที่ผมบอกอะไม่ใช่น้ำเงินสีม่วงเออห้าจำสียังผิดเลย โอเคงุนงิดว่าไงวัยวัยรุ่น ตามไอ้ม่วงไปก่อนไป ถ้าเป็นนักล่าค่าหัวนี่เซ็งเลยนะ แป๊บเดียวมันปาดผม ล็อกไปก่อน โอเคสวัสดีครับสุดหล่อกินข้าวยัง ได้ยินเปล่า
ใจเย็นดิ
เป็นไรอะเป็นอะไร
มีของดีไงเพื่อน
ของดีเราเพื่อนนั้นเรายิงนะ
เฮ้ย
ยิงแล้ว
เล่นอะไรของมึง
ยิงไปแล้ว เป็นไรยิงไปแล้ว ถูกด้วยเว้ย
ดี ผมเป็นของดีไงเพื่อน
โอ้โหดีจัดเลยอะผมยิงโดนเลยดีจัดดีจัดเลยเนี่ย <laughs>
นายอำเภอ
เฮ้ยพัศดีเล่นเล่นก็ไม่ยากนะอืมเล่นไม่ยากเลยนะ
ผมเพิ่งดู ผมเพิ่งดูเพื่อนไปเมื่อกี้นะ
ขอบคุณครับ
เอ้ยผมเล่นเป็นได้เพราะเพื่อนนี่แหละ
ตัวอะไรอะ
ฮะ
ตัวอะไรตัวอะไร
ก็ดูทุกตัวเพื่อน
อ๋อโอเคขอบคุณครับ ว่าแล้วสีม่วงต้องเป็นโหผมเดาคนไม่ผิดเป็นไงอ๋อพัศดีครับ ถ้าเรากด ใส่แม็กอะมันก็แตกเลยใช่ไหม เออโกงอยู่นะ โกงโกงอยู่นะ โกงมากผมว่าค่อนข้างโกงเลยเนี่ยเอาจริงๆเลย โอเคคลิปนี้มันสั้นไปนะเดี๋ยวไปต่อพัศดีอีกคลิปหนึ่งเนี่ยต่อกันเลยเนี่ยไปไปต่อคลิปเลยไปแต่ไม่รู้จะสุ่มได้เป็นหรือเปล่าจัดไป โอเคครับผมเมื่อกี้ไปเปลี่ยนชุดมานิดนึงนะไปจัดไป เมื่อกี้ไปสวยมาสองตาครับผมไม่ได้เป็นสองตาเลยโดนป้าสองตาด้วย มามาต่อเลยครับผมขอให้ไม่ได้เป็นตาเนี้ยพัศดี จัดไป ตัวนี้โหดมากเลยนะจริง จากที่เล่นๆมาเนี่ย มา ได้เป็นสีอะไรไม่รู้ครับขอมันได้เป็นนะโอเคแล้ว มาดูว่าจะปั้นแค่ไหนนะตานี้ ตาแล้วมัน easy ไป <laughs> พัศดี เรียบร้อยได้เป็นพัศดีมันต้องได้เป็นแล้วดิ พลาดน้องสองตา จัดไปตัวนี้มันอ้วนด้วยนะเออกินจุนะดู มามามา โอ้น้ำตาลนะยังกับจะพ่อมาเฟีย <laughs> map นี้แกผมไม่ชอบเลย map ใหญ่ๆเนี่ยเมื่อก่อนชอบนะเดี๋ยวนี้ไม่ชอบแล้วเนี่ย ตอนนี้มีแบ็คแจ็คก็ผมว่าเราต้องซวยแล้วครับโอ้มีแลนเดอร์ข้างบนไปทำแป๊บ โอเชโอเช เรียบร้อยครับสีเหลืองไปแล้วครับน่าจะเป็นกรับดัก มีกับดักด้วย
ปังปากกับดักฮัลโหลปากกับดักปากกับดักปากกับดักมันเอาไปมันปากกับดัก
ปากับดักชัวร์เลย เพราะเหลืองเพิ่งวิ่งลงไปเอง
กับดักล้านเปอร์เซ็นต์ครับเมื่อกี้ผมซูมกล้องดูอยู่กับดักล้านเปอร์เซ็นต์สีส้มไปเลย กล้องผมมันชัดเจนเลยนะสีส้มเพื่อนสีส้มรู้สึกว่าจะสีแดงหรือเปล่า <laughs>
กำลังจะแก้ไฟเลย ตายซะแล้ว
ส้มไปส้มไป
ไม่ต้องพูดเยอะ
เรียบร้อยโทษทีว่าไม่ใช่ลูกเสือ
อ้าว แม็กแก๊กฆ่าตัวเอง
<laughs>
เฮ้ยทำไมเสียงพี่สีน้ำตาลคุ้นๆจัง
เอาไม่รู้ดิเออ เอาแดงเล็งดีๆแดงเล็งดีๆแดงเล็งดีๆรู้แดงเป็นจริงวะเดี๋ยวลองไปซวยมันดูแล้วกัน
เป็นฮีโร่
ไม่พูดผมยิงเลยอ่ะเออจบไป จัดมาจัดไปเลยจ้า ขอล็อกสักตัวนะจ้าเอาแดงไปแล้วกัน มีอะไรอ๋อมีวางเพลิง โอ้แต่ skill ไม่ใช้ไม่ได้อ๋อตรงนี้นี่นี่มีตรงนี้อยู่ ไม่ต้องจริงจังแค่ไหน โอ้ยรูดมาเป็นปีแล้วรูดไม่ได้เลยแดง อืมล็อกแดงยังวะนี่ใช่แดงไหมที่ล็อกเนี่ย โอเค เป็นไรอะเป็นไรอะใครยิงอะไรวะ ยิงแดงเลย โป๊ะ โดนปะ น่าจะโดนนะโดนแดงปะ ไม่รู้มั่ว <laughs>
พาพามิ้นไปพามิ้นไป
ฟ้ามิ้นเหรอมองไม่เห็น
ก็น้ำเงินอ่ะ มันมันปาดสองคนเลยตอนไฟดับ
ตอนเขียวกดกดปุ่ม โหวตศพใช่ไหมเห็นศพอยู่มันนอนอยู่ตรงโต๊ะทำงานอ่ะเออ แล้วตอนแรกที่ซูมดูอะมีเขียวม่วง เหลืองใช่ป่ะเอ็มใช่เหลืองนี่มีเขียวกับม่วง แต่จำสีอีกไม่ได้วะแต่ตอนไฟดับอะน้ำตาลวิ่งมาหาเราอยู่ก่อนที่เขียวจะกดโหวตศพ
ใช่ใช่ผมวิ่งไปหาเว้ยผมว่าน่าจะเขียวอ่ะเขียวอ่ะเอาเขียวไปเลยไม่วางเพลิงก็ ฆาตกรนะผมว่าเขียวอ่ะมันคัดคนออกหรือเปล่าสีเขียวมินไม่อยู่เว้ยมินไม่น่าอยู่นะไม่เห็นเลยนะ เห็นมินไหมสีน้ำเงิน มันมืดไง เฮ้ยไม่ทำนายแล้วเว้ยวัยรุ่นเอาเขียวไปก่อนไป
เดี๋ยวฟังก่อนอย่าเพิ่งบอก
โหวตไปแล้ว
ฟัง เราทำนะ
ทำนายใคร
ฟังก่อนพูดก่อนให้พูดก่อนให้พูดก่อนอย่าแย่งอย่าแย่งพูดให้พูดก่อน เราทำนายไม่เชื่อจบเกมคอยดู
ทำนายใครยัง
เอาชมพูไปไม่เชื่อจบเกมคอยดู
ดูคลิปเมื่อกี้เองแล้ว
โอเคเกมชนะอย่างว่าหรือแพ้วะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปลองเล่นชมพูแล้วกันนะที่ผมโหวตเขียวออกไม่ใช่หรอกเพราะว่าผมจะไปเล่นมันเองไงน่าจบหรือเปล่า กลัววางเพลิงเหมือนกันนะเอาจริง ชมพูไม่กล้าฆ่าผมหรอกมั้ง ที่ข่าวไปเลยวะ ล็อกชมพูดู ชมพูเป็นไรอะชมพูเป็นไรชมพูเป็นอะไร ได้ยินเปล่าชมพู ชมพูเป็นอะไรไม่รู้ต้องยิงต้องอยู่ใกล้ๆด้วยป่ะ ทำไมยิงไม่ได้วะชมพูเป็นไร อ๋อเข้าใจแล้วผมยิงพลาดไปยิงโดนแดงอ๋อเข้าใจเข้าใจแล้วอ๋อ อะไรวะเนี่ย อ๋อผมเข้าใจ skill ผมแล้วอ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว อ๋ออ๋อเมื่อกี้แดงมันคนดีไงผมผมฆ่าแดงไงตอนแรกผมขอโทษแดงแล้วนะ อ๋อเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้ว อ๋ออย่างนี้นี่เอง เอา มิ้นไปก็ได้ผมว่าตามที่เขียวบอกขอโทษเขียวไว้นะผมนึกว่าผมยิงแดงถูกไงก็ยังมายิงฟามินอีกไงเอาฟามินไป มิ้นไปเลย มิ้นมิ้นมิ้นเอาสีมิ้นไป จบแล้วนายจบแล้ว โอเคได้ A เลย โอเคครับผม อ๋อ ผมไปยิงกินเฉยเลย โอ้โห โหดจัดยิงกิน <laughs> อ๋อ พอเข้าใจแล้ว ถ้าเรายิงพลาดอะนะ มันจะหายหมดเลยเว้ยที่ยิงเราอะอ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ ดีนะ เออ ยิงพลาดมันก็ดี <laughs> ดีตรงไหนวะ นั่นแหละ อ๋อ ผมรู้แล้ว อ๋อ พอเข้าใจแล้ว เออ พัศดีนะ โอเคครับผม คลิปนี้เหมือนมารีวิวพัศดีเต็มตัวนะ ผมพอรู้แล้ว พัศดีอะคือเราไปล็อกเว้ยศัตรูเดี๋ยวหาบทบาทก่อนแล้วกันนะ อืม พัศดี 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 เราไปล็อกศัตรูอะ ล็อกเสร็จเราสามารถพูดคุยกับศัตรูได้ แล้วก็ถ้าคุยอะถ้าเรากดยิงมันอะปักเขาให้ ถ้าถูกตัว มันน่าจะแตกเลยหรือเปล่านะ เออ X X อะไรวะเนี่ย X คูอะไรนั่นแหละ เออ มันน่าจะแตกเลยหรือเปล่า หรือต้องกดโหวตก่อนแล้วถึงจะแตกนะ อันนี้ไม่แน่ใจ นี่นี่มารีวิวเหรอวะ นั่นแหละแต่เข้าใจว่าถ้ายิงผิดอ่ะ มันจะหายหมดเลยนะอ๋อพอเข้าใจแล้ว พอเข้าใจแล้ว โอเคสำหรับพัศดีนะ ผมว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอืมมีประโยชน์เลยแหละ เออ นั่นแหละก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอคลิปต่อไปนะ ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันวัยรุ่น <laughs>